สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคน วันนี้ป้าไก่ จะมาอัปเดต เคลให้ทุกคนได้ดูนะคะ
ผัก ผัก ให้ผักที่
อืมให้ผักงาม
ยอด มันก็ต้นไม้ดี
นี่ กวางตุ้งที่วันนั้นว่ามันงามมากๆเลยมันออกดอกแล้วนะคะ เนี่ย กวางตุ้งมันออกดอกซะแล้ว กวางตุ้งมันเป็น
ดูนี่
ผักไทยนะคะ เพราะว่าพอ
ดูนี่
อายุสักระยะหนึ่งมันก็จะออกดอก
มาดูนี่
แต่พวกพวกเคลเนี่ยเขาจะ นานค่ะ เขาบอกว่าสองปี เก็บกินได้นาน
อันนี้ก็นะ
ดูสิคะ ดูไอ้
บี
อันนี้
อันนี้ผักบี
ไดโนเคล
นี่ก็ได้
ดูสิทุกคน สวยจัดมาก
นี่
สวยจัดจริงๆ
ก็ของเราจะไป
วันนี้จะมาจะมา อัปเดต มันเบอรี่ให้ดูนะคะ มันเบอรี่วันนี้มันเบอรี่สุก แดงเห็นไหมสองวันจากวันนั้นที่ป้าไก่ ถ่ายให้ดู
อ้าว
ว่าเขาอะ สุกแล้ว แต่วันนี้แดงเต็มต้นเลย นกก็มาจกกินเต็มไปหมด ผลใหญ่นะคะ เท่านิ้วมือ เท่านิ้วก้อยเนี่ย ดูสิ ดกมากเลยอ่ะ
อืม อืม ยำ
มีคน มีคนเก็บกินด้วย แดงเต็มต้นเลยค่ะ พวกมันเบอรี่นี่ถ้าเพื่อนๆชอบนะ เขาขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ แค่เอากิ่งไปเสียบเขาก็เป็นหมดทุกกิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดู ความดกความ
นี่
ดำของนางถ้าดำจัดอย่างนี้ก็จะหวานนะคะ ถ้าดำแดงก็จะเปรี้ยวหวาน ถ้าแดงเฉยๆเลยก็จะ ออกเปรี้ยว ดูสิ ดกจัดเลยทุกคนดู ดกมาก
คนคนนี้มา
อ้าว คนนี้มา สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดกจริงๆ ปลูกไว้กินได้ พอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตรุ่นนี้ไปประมาณ อุ๊ย เหยียบเท้ายีจ๋า ผลผลิตเนื้อวันนี้ไปได้เราก็จะพักต้นเขาสักประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วก็
ไม่ใช่มา
ทำใหม่ ทำใหม่ ใครมานะ
ชอบจัง มันลูกดำ
พวกอาหารผลไม้ปลอดสารพิษตระกูลมันเบอรี่ก็จะ มีประโยชน์มากๆสำหรับเด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่อย่างเราก็มีประโยชน์มาก ดู ไดโนเคล เต็ม ปูเล่ ปูเล่ใบใหญ่มาก ปูเล่งามมาก เก็บกินทุกวัน ทำน้ำปั่น ทำน้ำปั่นให้แม่ ให้แม่เด็กๆกิน ใส่ใบผัก จำได้แล้วอันนี้อะไรอ่ะ หอมใบหอม ใบผักขะแยงนั่นเอง
นี่
ลืมไปได้ มาอัปเดตมะเขือเทศของเรานะคะ มะเขือเทศแคะ
ไม่เป็นไรครับ
ดูลูกเต็มเลยอะ
เนี่ย
น่ารัก ชอบ
เนี่ยก็มา
สวยจัดจริงๆ ไดโนเคลต้นนี้
มาดูมันนี่
นี่ก็ไดโนเคลแต่มันเป็นใบหยิก งามมาก
แต่มันจะเป็น อันเล็ก
มะเขือเทศ วันนี้ป้าไก่ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้าไก่ด้วยนะป้าไก่จะมาอัปเดตผักสวยๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะดีค่ะ